ให้นิยามถึงพี่เอกเหรอครับ
บ้างาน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 เอาจริงเขาเป็นคนตั้งใจทำงานคืออยู่ในสายเลือดอะลมหายใจเลยดีกว่าผมมั่นใจว่าลืมตามาเนี่ยเขาต้องนึกถึงพื้นที่ก่อนนึกถึงคนอื่นอะแต่ด้วยการทำงานยังเป็นคนทำงานทั้งคู่ถึงแม้ไม่มีตำแหน่งอะไรเราก็ยังดูแลพี่น้องประชาชนนั้นเรามาร่วมมือกันให้มันได้ดีกว่าไหมจะได้มีตำแหน่งมีหน้าที่ในการมาดูแลประชาชนได้มากกว่า
นิยามผมว่าเขาเป็นคนที่จริงใจจริงจังกับการทำงานในพื้นที่ตลอดครับถึงแม้ว่าเขาไม่ได้รับตำแหน่งเมื่อครั้งที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าตัวผมเองก็ช็อกไม่คิดว่าคนที่ทำงานมาโดยตลอดตั้งแต่โควิดพี่เอกและทีมงานไม่เคยหยุดเลยฮะ
แกเป็นคนทำงานไวค่ะ แล้วแกก็ทำจริงด้วย อย่างเช่น ถ้าสมมติแกรับเรื่องอะไรจากลูกบ้านมาเนี่ย แกจะหันซ้ายหันขวาเพื่อสั่งทีมทันทีว่าจะต้องทำอะไร ไม่เกิน ห้า นาทีแกจะหันกลับมาแล้วว่าเสร็จหรือยัง
หลังๆมาเนี้ยพี่เอกใช้โซเชียลใช้ เอ ไอ พวกเนี้ยเก่งกว่าหนูอีกรู้สึกว่าเขาอยากพัฒนาตัวเองอยากเป็นที่ปรึกษาให้เราได้ด้วย
ก็หนูเป็นคนประสานงานในทีมงานทุกอย่างก็เหมือนรับหมดเลยเลยลูกบ้านรับเรื่องร้องเรียนมันก็มีความเครียดกดดันอะไรเงี้ยแต่พี่เอกก็จะแบบว่าพูดมาคำเดียวอดทนก็คือจบจบเลย
ก็คือหนูรู้สึกว่าเขามองว่าที่เนี่ยคือบ้านของเขาจริงๆไม่ใช่แค่ตำแหน่งค่ะคือบ้านคือประชาชนที่เขาต้องดูแลอะไร
ช่วงที่เวลาเล่นนะก็คือเล่นได้ตอนที่ทำงานจะค่อนข้างที่จะซีเรียสกับงานมากๆแกเป็นคนทำงานตลอดทุกวันเลยนะครับผมยังหยุดมากกว่าแกอีกครับ
เป็นพี่ใหญ่ใจใหญ่แล้วก็ไม่ทิ้งพื้นที่
กลับมาทำเพื่อบ้านเราเพื่อคนของเรา